ต่อไปขอข้อแนะนำในการสอบทนายหน่อยครับ
อ่ะเนี่ยอาจารย์ตูนพูด
ก็ อย่างแรกเลยอะค่ะ ก็คือมันจะมีสองระบบใช่ไหมมีการสอบแบบการอบรมแบบรุ่นกับผู้ฝึกงานหนึ่งปี จริงๆอะหลายคนถามว่าต้องเลือกยังไงอาจารย์ก็จะแนะนำว่าจริงๆเราควรคว้าทุกโอกาสที่เรามีคือ แบบเหมือนกับใช้สิทธิ์ทั้งสองสนามอะ ก็คือไปยื่นฝึกงานหนึ่งปีเอาไว้เนี่ยค่ะเดียวกันก็คือลงสอบเอ่อ การอบรมแบบรุ่นด้วยเนาะอ่ะแล้วก็การแนะนำก็คือจริงๆอ่ะคือเหมือนกับต้องให้ความสำคัญกับข้อสอบทุกส่วนทั้งส่วนของอัตนัยแล้วก็ปรนัยนะคะอัตนัยก็คือจะมีเรื่องการเขียนเอกสารทางกฎหมายมีเรื่องมัญญาทนายความแล้วก็ปรนัยก็จะเป็นข้อสอบ choice นะคะซึ่งจะเป็นข้อสอบที่แบบว่าเหมือนแบบจริงๆเป็นคะแนนช่วยอะนะแต่ว่าเออก็ต้องไปดูว่าเออเนื้อหามันมีอะไรบ้างเช่นอ่ะมีวิแพ่งมีอาญามีพยานมีกฎหมายพิเศษอย่างเงี้ยนี่คือส่วนของข้อสอบ choice นะคะส่วนมัญญาทนายความก็แนะนำว่าต้องท่องข้อบังคับให้แม่นนะเพราะตรงนั้นก็คือมีแค่ยี่สิบเอ็ดข้อนะคะ เราก็สิบคะแนนเลยเนาะแล้วก็มีข่าวแว่วๆตลอดว่าจะมีการปรับคะแนนขึ้นจากสิบเป็นสิบห้าบ้างละเป็นสิบสองบ้างละอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ส่วนเอกสารทางกฎหมายถ้าจะแนะนำก็คือมาเรียนอาจารย์เป้ นะคะอาจารย์เป้ค่อนข้างที่จะสอนแบบแตกฉานแล้วก็เอาไปใช้ประกอบวิชาชีพจริงได้ด้วยนะเพราะว่าถ้าแนะนำแบบสั้นๆนะคือจริงๆปกติคลิปแนะนำของเราคือเหมือนคลิปแรกอะ่ะก็คือแนะนำกันเป็นชั่วโมงละว่าเหมือนกับต้องวาง mindset นะคะอันนี้คือเป็นแนะนำคร่าวๆเนาะแล้วก็อย่าลืมว่าเรียนอย่างเดียวไม่พอต้องฝึกทำข้อสอบเยอะๆด้วย
ครับ
นะคะประมาณนี้
ทำ คือถ้าเป็นคอร์สทนายคอร์สที่ผมทำมันสมบูรณ์
อืม
จนไม่รู้จะสมบูรณ์ยังไงแล้วฉะนั้นแนะนำลงคอร์สแล้วมันจะไม่ต้องไปวุ่นวายกับอะไรมากคือวุ่นวายกับผมพอ วุ่นวายกับฐานข้อมูลที่อาจารย์เป้อาจารย์ตูนให้มันมันเพียงพอแต่ถ้าเกิดไปอ่านเองคือมันจะกระจัดกระจายมากนะครับ